สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องย่าพร Story วันนี้ย่าพรจะตำถั่ว ใส่กุ้งกับปูนะคะ ก็เอากระเทียมใส่ในครกเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ใส่พริกลงไปค่ะ แล้วก็ตำนะคะ พริกอันนี้ย่าพรก็ใส่ไป4 เม็ดพริกแดงจินดา ถ้าใครชอบเผ็ดกว่านี้ก็ใส่เยอะกว่านี้ได้นะคะ เราก็เอาถั่วมาค่ะ ถั่วยาวนะคะ เราก็มาหั่น แล้วก็ใส่ครกไปนะคะ การตำนี่ก็แล้วแต่ใครนะคะ จะตำให้บุบๆก็พอ แต่ย่าพรก็ขอละเอียดหน่อย แล้วก็ใส่มะเขือเทศค่ะ แล้วก็ใส่แครอทนะคะ แล้วก็ใส่ปูลงไปค่ะ ปูเค็มนะคะ ใส่น้ำตาลปี๊บค่ะ น้ำตาลปี๊บนี่ก็แล้วแต่เรานะคะ ใครชอบหวานมากก็ใส่มาก ใครชอบหวานน้อยก็ใส่น้อย แล้วก็ใส่ปลาร้าค่ะ แล้วก็ใส่น้ำปลานะคะ ใส่มะนาวค่ะ เราก็เอาช้อนชิมนะคะ ช้อนชิมว่าใช้ได้ยังรสชาติ ใส่ปลาร้าอีกหน่อยค่ะ เสร็จแล้วก็เอาปูนะคะ ปูม้ากับกุ้งใส่ลงไปค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ แล้วเราก็ชิมอีกทีหนึ่ง อร่อยค่ะ เผ็ด มีรสเค็มนะคะ เผ็ด เปรี้ยว แล้วก็หวานหน่อยๆ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ แล้วเราก็ตักขึ้นมาค่ะ นี่ค่ะ ตำถั่ว ปูปลาร้านะคะก็ใส่กุ้ง แล้วก็ปู ของย่าพรก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ย่าพรขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะที่ เข้ามาติดตามรับชมช่องย่าพร ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปให้ย่าพรบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ